ก็ <coughs> กราบคารวะพระสงฆ์ ก็เจริญในสุขในธรรมญาติโยมนักปฏิบัติทุกท่าน <coughs> ก็นั่งตามสบายปฏิบัติไปด้วย ฟังไปด้วย เราปรับอิริยาบถสี่สามยืนเดินนั่งให้สมดุล <coughs> กบปรับเสียงอีกนิดหนึ่งเสียง พอเรานั่งยืนเดินนั่งนอนสมดุลแล้วนี่ร่างกายเราจะไม่ค่อยเจ็บป่วยนะ จากที่มาได้เดินทางไปมาไปมาระหว่างยุโรปอเมริกาทางเอเชียเมืองไทย ตั้งแต่ปีสี่สิบถึงปีห้าเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดปีเนี่ย เราได้เห็นอะไรบางอย่าง <coughs> ในในความแตกต่างระหว่าง เอเชียกับทางด้านตะวันตกว่าทำไม คนถึงแตกต่างกัน ก็ได้เห็นว่าทางด้านที่เขาสังคมที่เขาเจริญด้วยวิทยาศาสตร์เนี่ยการจัดระบบเป็นเรื่องสำคัญ เรียกว่า System Management System Manager เนี่ยคือคือการจัดการระบบ แต่ทาง สังคมทางตะวันออกของเราเนี่ยจะตามหลักของธรรมชาติ นะแต่ถ้าเราผสมกลมกลืนระหว่างระบบธรรมชาติกับระบบที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ในอัตราส่วนที่สมดุลกันเนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์สูงสุด <coughs> ในในยุคที่มันพัฒนานะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ประสาน ศาสตร์ทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันเราก็จะรับประโยชน์ ไม่เต็มที่ทั้งสองระบบนะ ทางฝ่ายเอเชียเองก็จะติดระบบ เป็นไปตาม ระบบของธรรมชาติบริหารจัดการไปตามนั้นก็พอคนมันเยอะขึ้น ระบบทางด้านศีลธรรมมันเสียหายระบบธรรมชาติมันเสียหายทุกอย่างทางธรรมชาติแล้วผู้คนก็เริ่ม มั่วและรวน ไม่เป็นระบบความด้อยพัฒนาก็เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็น ทางตะวันตกเองก็ <coughs> ยึดระบบเป็นหลัก ไม่มีการปรับเปลี่ยนผสมสารธรรมชาติเข้าไปคนก็จะเครียด คนก็จะโดยเฉพาะเยอรมันคนติดระบบทำอะไรทุกอย่างเป็นระบบคนเยอรมันจึงเครียดมากที่สุด เพราะนั้นก็หมอนวดไทยก็ไปทำมาหากินเป็นร่างเป็นสันที่นั่นอาชีพหมอนวด ด้วยวิธีการต่างๆยิ่งฉลาดมากติดระบบมากก็ยิ่งเครียดมากนะ ต่อมาก็ญี่ปุ่น อย่างที่เราเห็น แต่ทางเอเชียของเราก็เป็นลักษณะ โดยธรรมชาติมากไปลักษณะผ่อนคลายสบาย แต่พอจะเอาอะไรเป็นเรื่องจริงเรื่องจังทางตะวันตกเข้ามามากเข้าพวกเราก็งงและมั่วในที่สุดก็ ไม่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ทั้งสองฝ่าย ที่มากำลังว่าเอ๊ะจะประสานทั้งส่วนที่เป็นระบบกับระบบโดยที่คนจัดการกับระบบธรรมชาติจัดการเนี่ยประสานกันได้อย่างไรเนี่ยก็ทำเอามาทดสอบกับตัวเองก่อน หลายๆเรื่อง ปรากฏว่ามันได้ประโยชน์ ว่าเราติดระบบมากเกินไปก็ทำให้เราเครียดทางด้าน ภาวะทางจิต ถ้าเรา เป็นไปตาม ธรรมชาติสบายๆเกินไปก็ทำให้เรา <coughs> ร่างกายเราเสียหาย มันไม่มีระบบเพราะร่างกายของเรามันเป็นระบบที่ที่เป็นวัตถุ แต่ด้านจิตใจเนี่ย มันเป็นด้านทางปรับตามความเหมาะสม เพราะสมองเขาแบ่งเป็นสองซีกใช่ไหมซีกซ้ายซีกขวา ซีกขวานี่จะเป็นเรื่องของด้านระบบใช่ไหมหมอ ระบบเรื่องอารมณ์ทางด้านซีกขวาฮะ อารมณ์ใช่ไหมซีกขวาทางด้านซ้ายก็เป็นเรื่องของระบบเหตุผล ต่างๆ